มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพนเค้กเล่านาทีพี่หมีขอเลิก ทนไม่ไหวอีกต่อไป เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวใจบุญอีกคนจริงๆนะคะสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร ที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวความรักของตน กับสารวัตรหมีพลตำรวจตรีศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ แฟนหนุ่มที่คบกันมาถึง แปด ปีนะคะ แต่ทำไมยังไร้วี่แววการแต่งงานค่ะ แพนเค้กเองบอกว่ามีขัดแย้งกันบ่อยมากด้วยความที่เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยไม่เหมือนกัน แล้วมาอยู่ด้วยกัน พอรู้จักกันมากขึ้นมันก็มีที่ไม่เข้าใจกันทุกเรื่อง พี่หมีเป็นคนแบบฟอร์มเยอะ จริงจัง ก็อาจจะด้วยสายงานด้วยการทำงาน ด้วยตัวเขาเอง เขาก็ค่อนข้างที่จะเนียบ มีระเบียบ มีวินัยในการดำเนินชีวิตของเขา แต่ในขณะที่เราเอง ชิลๆ ทำอะไรก็ได้ คือมันผ่อนไปหมดในบางเรื่อง พอมาเจอกันก็เลยต้องจูนกันค่ะ เขาบอกว่าทางชีวิตของเขาเป็นขาวดำเทากลม แต่พอมาเจอเราเขาก็มีชมพู มีส้ม มีเหลือง ทุกอย่างดูสดใส แรกๆบอกว่าซื้อเสื้อนี้สิ เขาบอกไม่ใส่ไม่เอา พอยิ่งพูดบ่อยๆ ก็จะบอกว่างั้นก็ซื้อมาเลย เคยดูสัมภาษณ์พี่หมีบอกว่าเหมือนสุนัขมองเครื่องบิน แพนเค้กได้ยินคำนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง แพนเค้กบอกว่าเกินไปจริงๆ แพนว่าด้วยอาชีพการทำงานของเขา รู้สึกว่ามันห่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวแพนจริงๆ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นค่ะ แค่อาจจะด้วยความที่แพนเค้กที่คนมองอาจจะรู้สึกว่าด้วยชื่อเสียงด้วยการทำงาน แต่ว่าถ้าเป็นตัวเราจริงๆ เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นพี่หมี นั่นสินะ มันมีเรื่องที่ต้องเจอกันและเป็นช่วงเวลานั้นนะคะ วันที่เจอกัน เขาไม่รู้ว่าแพนคือแพนเค้ก เขารู้ว่าเราคงเป็นคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงค่ะ ไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่เคยขอเลิก แพนเค้กบอกว่าเคยแบบว่าทนไม่ไหวแล้วนะ ช่วงแรกๆที่รู้จักกันเขาบอกว่าการที่เขามายืนอยู่ข้างๆเรามันไม่ง่าย เขาต้องเจออะไรมากมาย เสียงจากคนรอบตัว เสียงที่เข้ามาถึงตัวเขา ซึ่งเราก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราอยู่ตรงนี้ เรารับมือได้ แต่พอคนที่เขาไม่ต้องโดนสัมภาษณ์ โดนตาม โดนแอบถ่ายรูป เขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้วเรากู้สถานการณ์อย่างไรบ้างคะ แพนเค้กเองตอบว่าเราต้องคุยกัน บอกว่า ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ พี่ๆเขาก็ทำงานกันแบบนี้ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร บางทีมีภาพที่เขาได้ไปลง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขาก็จะรู้สึกเฟล แล้วเราเองก็จะมาพูดถึงมุมต่างๆ ที่เขารู้สึกว่าไม่สบายใจ ก็คงมีหลายอย่างที่กลับมาที่เขา เขาอยู่ในชีวิตของเขา เขาก็โอเคอยู่แล้ว เหมือนกับไม่ต้องให้คนมาพูดถึงเขา แต่พอเวลาผ่านไปเขาเริ่มรู้สึกด้วยตัวเองว่า เขาต้องดูแลตัวเองแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ